อันนี้ป้าทำเองเลยเหรอคะเนี่ย
ทำเองค่ะ ก็คือมาแปะเอง
อุ้ย
เน้นจดใช้สมุดคิว
อืมป้ายังใช้ระบบจดอยู่นะคะทุกคน ป้าเป็นคนที่มีกระเป๋าซ้อนกระเป๋าในกระเป๋าอีก
ค่ะ กระเป๋าซ้อนกระเป๋าในกระเป๋าอีกค่ะ
ป้ามีแบบของมูของอะไรไหม
มูเต็มเลยในนี้
ป้าเนาะอันเนี้ย
มงคลชีวิตอยู่ที่นี่นะคะ เนี่ยรูปเตี่ยแม่นะคะกระเป๋าเนี่ย
โอ้โห
มูค่ะ อันนี้ไว้พกค่ะ
มูอีกแล้ว มูอีกแล้ว
อันนี้ก็พก
ค่ะป้าตือสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอรบกวนขอดูกระเป๋าป้าหน่อยนะคะว่า ป้าพกอะไรมีของเด็ดอะไรหรือเปล่าในกระเป๋าแบบนี้
กระเป๋าใบนี้เหรอ กระเป๋าใบนี้นี่คือ
ใช่ค่ะ
สามสิบ กว่าปีแล้วใบนี้ แล้วตือก็เอามาทำใหม่ใช่ไหมคะ
อันนี้ป้าทำเองเลยเหรอคะเนี่ย
ทำเองค่ะ ก็คือมาแปะเอง
อุ้ย
ทำแบบว่าทำมาประมาณได้ประมาณ สิบ กว่าปีแล้วนะคะใบนี้
อุ้ยอุ้ย ป้าค่ะขอเปิดดูข้างในหน่อยได้ไหม
อันนี้คือใบใบนี้ก็ยังใช้อยู่จนจนถึงทุกวันนี้นะคะ
อ่า อุ้ยดูสิป้าพกอะไรในกระเป๋า
พกสมุดคิว
<laughs>
นี่ค่ะสมุดคิว
อ่าป้าแบบไม่ได้โน้ตในมือถือเนาะป้าแบบเน้นจด
นี่ก็ใช้เออเน้นจดใช้สมุดคิวนะคะ
อืมโอเคค่ะมีอะไรอีกครับป้า
เราต้องเอาออกมาโชว์จริงหรือเปล่า
จะโชว์ค่ะป้า
นี่ค่ะ ยังลบดินสอ
อ่า ป้ายังใช้ระบบจดอยู่นะคะทุกคน
ค่ะ แล้วก็มีแฟ้ม
อุ้ย เอกสารป้าเยอะมาก
เอกสาร เอกสารป้าเยอะมากอ่ะหนูวางไว้ให้ตรงนี้ เอกสารนะคะ แล้วก็แบบ
แล้วก็มี
อันนี้อะไรคะของเด็ดหรือเปล่า
อันนี้ ไม่ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นแบบว่าพวกแบบของจุกจิก ยาดมยาหอมกระเป๋ายา
อ่ากระเป๋ายากระเป๋ายาอ่ากระเป๋ายา
กระเป๋ายา อันนี้เป็นกระเป๋ายาใหญ่ มีกระเป๋ายาเล็กด้วย
มีอีกเหรอครับป้า อุ้ยกระเป๋ายาแบบยี่ห้อเลยนะคะ
อ่า แล้วอันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นที่แบบว่าเออ <laughs> เป็นคนแบบ อันนี้เป็นที่แบบว่าใส่หูฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ป้าเป็นคนที่มีกระเป๋าซ้อนกระเป๋าในกระเป๋า
กระเป๋าซ้อนกระเป๋าในกระเป๋าอีก
ว้าว อุ้ย
แล้วก็มี
อะไรคะ
อันนี้กระเป๋าเวลา เวลาไปแบบว่าไปเดินห้างอ่ะ
อุ้ยไม่เคยเห็นเลย
ไปเดินซูเปอร์ไปอะไรเงี้ย
ขอดูหน่อยค่ะ อุ้ยน่ารัก
คือไปซูเปอร์ใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ซูเปอร์เขาไปตลเวลาไปตลาดไปซูเปอร์เราก็เอาเนี้ยใส่ใช้เสร็จแล้วเราก็ไปซักใช่
อ่าก็เลยพกไว้
ไปค่ะ
ชิ้นต่อไปก็มีสองอันนี้ค่ะ เป็นกุญแจบ้าน
อ๋อวันนี้กุญแจ
เอ๊ะทำไมมีแต่ Prada น้องงง
จริงค่ะ เป็นกับสีดำหมดเลย แล้วก็เป็นกระเป๋าใน
กระเป๋าได้กระเป๋าอีก
อันนี้กุญแจบ้านแล้วก็นี่อันนี้พัดค่ะ
อันนี้อะไรครับป้าอุ้ย อุ้ยตกใจ <laughs> ป้าอันนี้มันเหมือนซี่ใส่มีดอ่ะ
ไม่ค่ะ เป็นพัดค่ะ อันนี้ค่ะเป็นพัดเวลาไว้พกให้ตัวเอง
อุ้ยอันนี้พาร์ท อ่าอันนี้หมดยังเอ่ยหมดแล้วอุ้ยกระเป๋าป้าใบใหญ่แต่ว่าคุ้ม
หมดแล้วค่ะอันนี้ค่ะ
อุ้ยนี่อะไร
อ่ะ
อุ้ยอันนี้อะไร
อ๋อมีแว่นเออตายแล้วลืมไปแว่นอันนี้เป็นแว่นสำรอง
แว่นแว่นอีก อ่า
เวลาแว่นเนี่ย เวลาแว่นสำรองเกิดบางที เกิดคือเราจะเป็นคนอย่างนี้ เวลาถ้าเรามาทำรายงานข้างนอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
เกิดเวลาแบบว่าแว่นแบบว่าแว่นนี้มันชำรุดหักอะไรเงี้ย
หัก อ่า
เราก็จะมีแว่นสำรองอันนี้ไว้
ป้าเคยแว่นหักไหมครับ
ไม่เคย
<laughs> แต่ก็มี แต่ก็สำรองไว้ตลอดเลย
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยแล้วใบนั้นล่ะครับป้า มายังไงเอ่ย หนูเห็นอยู่นะ
ใบนี้ก็
ล่าสุดเลยไหม
<laughs>
<laughs> มีอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่า
มีมีมีนี้
ไปต่อมา อ้าวใบนี้ล่าสุด โอ้โหป้าเป๋าได้กระเป๋าอีกแล้ว
ใบ ใบนี้ก็แบบว่ามีอันนี้
ป้าเยอะอะไรเล็กๆกุ๊กกิ๊ก
อันนี้คือกระเป๋ากระเป๋ายา กระเป๋ายาน้อยของดิฉัน
ป้าแต่อันนี้ก็ยาใหญ่อันนี้ยาน้อยอยู่นี่
ก็อันนี้ยาน้อยยาน้อย
อ๋อ
อันนี้ยาน้อยเพราะว่าใบนี้บางทีเราจะเดินถือเราไม่ได้ถือใบใหญ่ใบนี้เราก็อาจจะไว้ในรถอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีแบบว่าพี่มงคลก็จะช่วยถือให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผู้ช่วยเลย
อ่า อ่า น่ารักจัง
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นแบบว่าอุปกรณ์อ่ะอุปกรณ์เราก็จะแบบใส่
อุ้ย
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์แบบสมุดโน
ส้มุดอีกแล้วอันนี้คือมีสมุดใหญ่อันนี้คือย่อลงอีก
ตอะไรเงี้ย ใช่ แล้วก็มีแบบว่ามีปากกาแล้วก็มีตัวจิ้ม
อ่า เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะคุณป้า
ตัวจิ้มมือถือ
เอ้าไม่เคยเห็นนะ
เป็นปากกาจิ้มมือถือ
อุ้ย
สำรองไว้
อุ้ยอันนี้เก๋อันนี้เก๋ item นี้เก๋
ค่ะแล้วก็มี
ไม่เคยเห็น
หมากฝรั่งเดนทีน อันนี้เดนทีนต้องเข้าเลยนะคะเพราะดิ
<laughs> ต้องเข้าป้านะคะป้าพกจริงๆ
แล้วก็มีลิปมันนะคะอันนี้ค่ะอันนี้ลิป
อ๋อ
อันนี้ก็ไม่ได้ขายของนะคะลิปมัน
อันนี้ใช้ดีไหมคะ
ดีมากค่ะ
นี่ นี่ใช้จริงนะคะใช้จริงนี่ไม่ใช่พอป
ไม่ใช่พอปค่ะใช้จริงอันนี้คือแบบว่าลิป
ไม่ใช่พอป อ่า
Dior ดีมากอันนี้ลิปมัน
แอบเห็น
แล้วก็
อุ้ยป้าเนี่ยสองใบเนี้ยคืออะไร
อันนี้ อันนี้คือกระเป๋าตังค์
อ่าโอ้โห ทุกคนค่ะ ป้า ป้าบอกเยอะมาก
แล้วเป็นคนเป็นคนเป็นคนใช้กระเป๋าตังค์เวลาแบบว่าใช้ปั๊บก็จะใช้แบบแบงค์ใหม่หมดเลย
ป้าแบงค์ป้าแบงค์ป้าคือแบงค์ดีมาก
คือเป็นคนชอบเรียงแบงค์อะแบงค์แบบแบงค์พัน
เราเรียบ ปุ๊บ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 
แบงค์ร้อยแบงค์
อ่าไม่ให้ดูนะคะทุกคนอันนี้คือป้าพกเยอะมาก
ยี่สิบ เป็นคนชอบใช้เงินสดค่ะ
อ่ะ อันนี้จุ๊บแจงไม่ได้
จุ๊บแจงไม่ได้อันนี้ก็เป็นแบบว่ากระเป๋าแบบว่ากระเป๋านี้ก็ใส่บัตรเครดิตนะคะแล้วก็
อันนี้อะไร อ่าใส่เอกสารทั่วไป
ใส่เอกสารทั่วไปแล้วก็แบบว่าอันนี้ก็จะใส่แบบว่ารูปเตี่ยแม่อะไรเงี้ยฮะพกรูปเตี่ยแม่
อุ้ย มงคลนะป้าเนาะอันเนี้ย
มงคลชีวิตอยู่ที่นี่นะคะเนี่ยรูปเตี่ยแม่นะคะพกพกอะไรก็ตามแต่แค่ไม่รู้จักพกรูปเตี่ยแม่เนี่ยก็ไม่มีประโยชน์นะคะ
เนาะ อุ้ยป้ามีแบบของมูของอะไรไหม
ค่ะ มูเต็มเลยในนี้
<laughs> ป้า
นี่ไงคะเต็มไปหมดเลย
โอ้โห ทุกคนขากระเป๋าใบเนี้ยป้าคือมูอยู่นะคะทุกคนขาเห็นเล็กๆอย่างเงี้ยคือของมูเต็มแน่น
นี่ค่ะเต็มไปหมดค่ะ
อุ้ย
ของมูแน่นค่ะ นะคะนี่
อุ้ย ป้าก็มูเหมือนกันนะเนี่ย
มาก แล้วก็
<laughs> ป้านั้นอะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ก็มูค่ะ
อันเนี้ย โอ้โห
อันนี้มูค่ะอยู่ในกระกระเป๋าเนี่ย
โอ้โห
มูค่ะอันนี้ไว้พกค่ะอันนี้ก็พก
มูอีกแล้วมูอีกแล้ว
พกไว้แบบว่าสำหรับแบบว่า เออเป็นสิริมงคลได้จากผู้ใหญ่มาได้จากเพื่อนมาใครให้มาเราก็แบบว่า
อ่า เนี่ยหนูอยากถามอันเนี้ยใบเนี้ยเนี่ยใบเนี้ยค่ะ
ใบนี้ใช่ไหม
ใช่
ใบนี้ก็กบค่ะกบกระลูตู
ป้าอันเนี้ยมูไหม
มูค่ะกบไว้เวลาอ้าปากรับทรัพย์ในนี้ในนี้ก็จะมีน้องในนี้น้องก็จะบอกว่ามีเหรียญอยู่แปดเหรียญแปดบาทอ่า
เอามูอีกแล้วเหรอ อ๋อรับทรัพย์ เพื่ออะไรอะครับป้าบอกได้ไหม
ก็เลขแปดเป็น infinity ไงคะ
อ๋อไม่มีที่สิ้นสุดเลย
อันนี้ก็คือแบบว่าเป็นมู
แต่ว่ากระเป๋าป้าคุ้มจริงๆนะใบเล็กนะแต่ว่าใส่ของได้เยอะแล้วครบจริงๆ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเป็นเวลาเวลาเราพกพาเนาะ
อ่าเวลาป้าพกพาป้าส่วนมากป้าจะถือใบนั้นใช่ไหมคะ
เออ ถือใบนี้ค่ะ
อ่าคือของไม่ขาดเลยนะป้าของคือครบจริงๆอ่ะ
แล้ว ของไม่ขาดนี่คือผู้ชายใช่ไหมคะ
ว้ายของในกระเป๋า ทุกคนค่ะ
ไม่กระเป๋าใบนี้มันจุจริงๆนะบอกเลยว่า louis vuitton ใบนี้มันจุมาก
คือ คือป้าซื้อซื้อกระเป๋าอะมาใช้จริงๆนะคะทุกคนแบบไม่ใช่มาเป็นพ็อปอะ
คือกระเป๋าอะมันคือไว้มันต้องใช้อะเนาะ
ป้าถ้าเกิดป้าต้องตัดของหนึ่งอย่างในกระเป๋าป้าจะตัดอะไรอะตะกี้น่ะ
ไม่ตัดค่ะ
ตัดไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ตัดค่ะ
คือขาดเลยไม่ได้เลย
คืออันนี้คือของที่จำเป็นในในการใช้แต่แต่ละวันอันนี้คัดแล้วแล้วก็อัน
อ๋อคัดมาแล้วเรียบร้อย
นี่คือของที่เราแบ่งแยกมา
เผื่อจำเป็นสำรอง
จำเป็นอันนี้สำรองแล้วจริงๆมันจะมีกระเป๋าอีกที่มีแบบว่าเป็นแบบว่าต่างๆนานาอีก
วันป้าพกกี่กระเป๋าเนี่ย
วันหนึ่งในในในรถมีอยู่สามกระเป๋า
โอ้
สามกระเป๋าคือรวมใบนี้ด้วยไม่รวมใบนี้นะคะ
แล้วอุปกรณ์คล้ายๆกันปะในกระเป๋า
ไม่ค่ะอันนั้นจะเป็นอันนั้นจะเป็นแบบว่ามี
ต่างกันเลย
แบบว่าอุปกรณ์อย่างเช่นว่าเวลาเราไปนั่งประชุมนานๆเราปวดหลังแล้วก็เอามีที่รัดหลังมีอะไรเงี้ยอุปกรณ์แล้วก็
อ่าแต่ว่าป้าไม่มีพกแก้วน้ำแก้วน้ำเนาะ
มีค่ะมีแก้วน้ำอยู่ในรถอะค่ะค่ะแต่ว่าไม่ได้พกติดตัว
อ๋อ
ทุกคนค่ะนี่ค่ะคือกระเป๋าของป้าตือนะคะเราก็จะแบบได้อะไร
ค่ะ
item ของป้าแต่ว่าที่น่าสนใจนะทุกคนคือกลับไปดูเลยปากกากับโทรศัพท์อะไม่เคยเห็นอันนั้นน่าสนใจมากเลยค่ะทุกคน
ค่ะ เป็นปากกาจิ้มมือถือ
อุ้ย
สำรองไว้
อุ้ยอันนี้เก๋อันนี้แหละค่ะคือเป็นสองใบที่ป้าใช้จริงๆแล้วก็จำเป็นสำหรับป้าจริงๆป้าคือไม่ตัดเลยนะคือป้าคัดมาหมดแล้วกระเป๋าป้าคือของใช้จริงๆไม่ใช่พ็อปเนาะไม่ใช่พ็อป
คัดแล้วค่ะ แล้วใช้ได้นานด้วยใบนี้เออไม่ใช่พอปคือมันใช้สามสิบกว่าปีแล้วใช้มามันก็ยังทนอยู่เลยอ่ะมันก็ดี ใช้ได้
ป้าฝากช่องทางติดต่อป้าหน่อยให้เขาไปดูที่ไหน
ตอนนี้ช่องทางติดดูก็มีในตือสนิทนะคะใน Facebook ของตือสนิทนะคะเอ่อแล้วก็ตือเลิฟนะคะแล้วก็มี ไอ จี นะคะตือเลิฟแล้วก็มี TikTok กับ Clubhouse ตือเลิฟค่ะ
ทุกคนค่ะถ้าใครอยากดูป้าทำอะไรนะ TikTok นะที่ส่งที่สาวป้ายังไลฟ์อยู่ถ้าเกิดใครอยากติดตามป้าอย่าลืมไปติดตามดูใน TikTok นะป้าชอบอัปเดต TikTok มากวันไงวันนี้ก็ขอบคุณป้านะคะที่ให้หนูแบบล้วงลับกระเป๋า
ค่ะ ขอบคุณค่ะดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
กระเป๋าสำคัญจริงๆ
บา
บายไปค่ะป้าวิ่งค่ะ
ย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ